ตรงกับวันตามรายนามญาติโยมที่บ้านบริจาค ในอาสาฬหะนะเพราะว่ามัน บานอ่านหมดนะ คุณสรายุใจธรรม100 บาทถวายพระแม่ชี 4,900 บาท หมู่15 1,803 บาท คุณสุเทพ แตงโมแก่นพรหม100 บาท คุณพลอยหงทอง100 บาทคุณเสงี่ยมหงทอง100 บาทคุณไรวันหงทอง100 บาทคุณแม่แก้วหงทอง100 บาท คุณวิมลสิทธิ100 บาทคุณสมใจอุไรรำ100 บาท คุณแม่เบ้าหงทอง100 บาทคุณแม่บุญช่วยตรีวิเศษ20 บาทคุณพ่อสวัสดิ์บุญน้ำเพชร100 บาท คุณแม่สวัยทิพนง100 บาทคุณแม่สุรัตน์ใจธรรม100 บาท คุณสมพิษสันโดษ100 บาทคุณระเบียบหงทอง100 บาท คุณแม่สมจิตอันศรีเมือง100 บาท คุณแม่ทองสุพรพิมล100 บาทคุณพ่อสวัสดิ์พลเจริญ100 บาทคุณแม่สำลีแก่นพรหม140 บาทคุณแม่ยังใจธรรม100 บาทคุณแม่สมุนหงทอง100 บาท คุณคงเดชเพชรขาว100 บาทคุณพ่อเชื่อมเจนรำ100 บาทคุณพ่อปานดำริ100 บาท คุณแม่นำสันโดษ50 บาทคุณแม่อมรรัตน์สันโดษ100 บาท คุณพ่อสมหมายใจธรรม100 บาทคุณฤทธิ์พญาเมือง100 บาท คุณแม่มณีพญาเมือง100 บาท แม่ชีอำนวยงามประมวล100 บาทแม่ชีสำราญบุญร่วม100 บาท คุณพ่อบำเหน็จยิ่งสุข100 บาทคุณแม่พลังพันทองหล่อ100 บาท คุณแม่ชีบุญเลี้ยงแก่นพรหม100 บาท คุณแม่สมบัติบุญร่วม100 บาทสปทกมลพลศักดิ์เดช100 บาท อุทิศแม่สมรอโรคา100 บาทคุณแม่บัวเพชรขาว60 บาท คุณอุดมอุไรรำ100 บาทคุณแม่เพียรพรหมงาม100 บาทคุณสรินดาสันโดษ500 บาทคุณแม่สุพรรณวงศรีสา100 บาท คุณแม่สว่างใจธรรม100 บาทคุณแม่ชวีเพชรขาว100 บาท คุณบุษบาหงทอง100 บาทคุณพ่อเชื้อแก่นพรหม100 บาทคุณพ่อประสาทหงทอง40 บาทคุณพ่อถวิลทิพนง100 บาท ผู้ใหญ่สุพจน์จันทราง50 บาทคุณแม่สุเนตรใจธรรม50 บาทคุณแม่สำรวยอโรคา50 บาท คุณแม่เรื่อยหงทอง100 บาทคุณสุพิษรอบแคว้น100 บาทคุณแม่สวอแก่นพรหม และครอบครัว250 บาทคุณพ่อช่วยเจริญรำ100 บาทคุณแม่ควรประจงเศษ100 บาท คุณแม่ละอองแก่นพรหม100 บาท คุณพ่อเทียบสวมรำ200 บาทค่าแรงช่างซ่อม เมรุ 10,000 บาท นะ ลูกหลานแม่หัดนะเจริญรำเมรุ420 บาท นี่คือรายนามญาติโยมที่บ้านมาบริจาค ช่วงในอาสาฬหะนะ อยู่ในตรง